ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีคนตามทวงหนี้ แปลว่าอะไร โอ้ ช่วงนี้ดวงคุณดีมาก คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย ธุรกิจการงานของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้า ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมาก มีคนมาตกหลุมรักคุณ คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดี คุณกำลังจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากหมอดูที่เป็นผู้หญิง ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดี ท่านมีเกณฑ์ร่ำรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ หรือท่านมีเกณฑ์ที่จะได้มรดก มีดวงที่จะได้เงิน มีดวงที่จะได้มรดก หรือมีเงินมากพอที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังคนเจ้าเล่ห์ ช่วงนี้คุณจะสวยขึ้นนะ คุณกำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมาย อาจจะเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับภาษี ตอนนี้มีคนทำให้คุณโกรธ จะมีคนที่เข้ามาพูดอะไรบางอย่าง จะมีคนที่เข้ามาพูดอะไรบางอย่างให้คุณโกรธนะคะ จะมีคนเข้ามาพูดอะไรบางอย่างให้คุณโกรธ เลขนำโชค สามห้า สามห้า ห้าสาม ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ